One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่นกจะไป มาบอกกล่าวเรื่องทำพาสปอร์ตนะคะ ก็คือเราจะไปทำพาสปอร์ตนะคะ วันนี้ก็คือ โทรไปถามก่อน วันหนึ่งนะคะ ว่าเอกสารมีอะไรบ้างคะ แต่ว่าพี่ๆเขาพูดดีมากเลยค่ะ แล้วก็มีคน พอเราโทรไปก็มีคนรับเลยนะคะ แบบเขาบริการดีมากเลยค่ะ พูดก็ดีมากเลยนะคะ วันนี้ก็ให้ป๊าป๊าเขาหยุดงาน1วันนะคะ เพื่อไปทำพาสปอร์ตนะด้วยกันนะคะ ก็คือเอารถไป เพราะว่าแม่นกไม่อยาก โอ้ยยานรถ ไล่หลาย แม่นกไม่อยากนั่ง รถไฟนะคะ เพราะว่ามันช่วงโควิด แล้วก็น่ากลัวนะคะ ถ้าติดมาเดี๋ยวมัน ครอบครัวเราก็แย่ไปด้วย คนอื่นเขาก็แย่ๆไปด้วยนะคะ ก็ต้อง ให้ป๊าป๊าเขาหยุดงาน1วันนะคะ วันนี้ขอฝากเนื้อฝากตัวป๊าป๊าด้วยนะคะ แน่ป๊าป๊าโยโรสกุแน่ ยังไงก็ ให้ป๊าป๊าขับรถไปให้ค่ะ อุ้ยเราต้องหลบแล้วค่ะ เราต้องหลบทางให้รถพยาบาลไปก่อนนะคะ ค่ะก็เขามีเอกสารคือว่ามันกรณีของแม่นกมันแต่ละคนแต่ละเคสแต่ละคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ กรณีของแม่นกเนี่ยคือมันเป็นพาสปอร์ตหมดอายุใช่ไหมคะก็คือว่าเขาไม่ต้องเอาใบคำร้องขอปกติเขาจะให้ปริ้นออกมาใช่ไหมคะจากอินเทอร์เน็ตให้เขียนคำร้องขอไปยื่นเขาเลยใช่ไหมคะแต่ว่าคำร้องขอไม่ต้องเขียนนะคะเห็นเขาบอกแบบนั้นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องถ่ายรูปไปนะคะเพราะว่าที่สถานทูตไทยเขาจะถ่ายให้ตอนนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวพอไปถึงนะคะเดี๋ยวแม่นกจะมารายงานตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าสถานทูตไทยในช่วงโควิดเนี้ยเป็นยังไงมั่งนะคะ เดี๋ยวพอไปถึงแล้วจะมารายงานตัวอีกครั้งนะคะ เรากว่าจะไปถึงนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานทูต ไทยในญี่ปุ่นแล้วค่ะ เดี๋ยวขอแม่นกเข้าไปก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ ก็ ตอนที่เข้าไปในสถานทูตไทยก็คือเขาไม่ให้เอากล้องเข้าไปนะคะ คือไม่ให้ถ่ายรูปเลยนะคะแม่นกก็เลยไม่ได้เอาภาพ เข้าเอามาให้ดูนะคะ ก็คือบางคนก็จะมีปัญหาที่ว่าที่แม่นกเจอวันนี้นะคะ ก็คือ ไปถึงแล้ว บอกว่าไม่มีชื่อนะคะ ก็คือหมายความว่า จองคิวไว้แล้วแต่ว่าไม่มีชื่อนะคะ ก็ขอให้เป็น อุทาหรณ์ให้เพื่อนๆนะคะ อุทาหรณ์หรือเปล่าก็คือว่า ให้ก่อนที่เราจะไป สถานทูตไทยจะไปทำเรื่องยังไงก็ตามนะคะ จะไปทำเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ขอให้โทรไปก่อนล่วงหน้า1วันนะคะ ว่ามีชื่อเราหรือเปล่านะคะ แล้วเขาก็จะเช็คให้เราว่าเรามีชื่อเราก็ถึงจะไปพรุ่งนี้อย่างเงี้ยนะคะ เอาอย่างนั้นปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยว แม่นกก็ทำเสร็จแล้วนะคะพาสปอร์ตใหม่นะคะ ก็คือเขาให้เข้าไปเขาที่แรกเขาเรียกให้เข้าไปประมาณ15คนเรียกทีละคนเรียกทีละคนก็คือประมาณ15คนเข้าไปก่อนแล้วก็ ให้แล้วก็ไปนั่งรอ หมายเลขของเรา แล้วก็หมายเลขนั้นเลขนี้ให้เข้าไปเบอร์นั้นเบอร์นี้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เราก็ไปยื่นเอกสารที่เราเตรียมไปนะคะ แล้วก็ เขาก็จะบอกให้เราไปโต๊ะนู้นโต๊ะนี้ตามที่เขาบอกนะคะ เราก็จะไปตามทำตามที่เขาบอกตามขั้นตอนหนึ่งนะคะ ก็คือ บัตรประชาชนนะคะเอาตัวจริงไปนะคะ บัตรไม่ใช่ถ่ายเอกสารนะคะ บัตรประชาชนตัวจริง แล้วก็บัตรไซริวคัตนะคะ เอาตัวจริงนะคะ เขาจะเรียกเอานะคะ แล้วก็พาสปอร์ตใบไอ้เล่มเก่าไปนะคะ เดี๋ยว เขาจะเรียกแล้วเขาก็จะไปถ่ายเอกสารให้นะคะ แล้วเขาก็จะทำไอ้คำเขียนคำร้องขอให้เราเลยค่ะ นะคะ เอกสารก็มีแค่นี้นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ รอถ่ายรูปนะคะ รอถ่ายรูปแล้วก็ ก่อนที่จะถ่ายรูปเขาก็จะขอเงินค่าธรรมเนียมค่า ทำพาสปอร์ตใหม่นะคะ คือ 9,000 เยนนะ ก็จะให้เราจ่ายหน้าซองเองนะคะ บอกว่าให้รออีก 14 วันนะคะ รออยู่ที่บ้านเขาจะส่งไปที่บ้านให้นะคะ หรือว่าเราจะมารับด้วยตัวเองก็ได้นะคะ มันจะมีสองอย่างให้เราเลือกนะคะ ก็คือให้เรามารับด้วยตัวเอง แล้วก็ส่งไปทางไปรษณีย์ให้เรารอรับที่บ้านได้นะคะ รอรับที่บ้านก็คือเราจะต้องรอจ่ายปลายทางนะคะ จ่ายเองนะคะ แล้วก็จ่ายหน้าซองเองนะคะ ก็วันนี้ก็คือแม่นกก็จะเจอแบบนี้นะคะ คือแม่นกใส่เสื้อแบบโทนสีขาวนะคะ ก็คือจะถ่ายรูปตั้ง 6-7 ครั้งนะคะ เขาก็บอกว่าไม่ผ่านนะคะ ทางที่ดีก็คือให้ใส่เสื้อสี ที่ไม่ใช่โทนสีขาวไปดีกว่านะคะ น้องๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ ใส่เสื้อที่เป็นโซนที่ไม่ใช่สีขาวจะดีกว่านะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ แม่นกก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะรอพาสปอร์ตอยู่ที่บ้านค่ะ 14 วันนะคะ ขอบคุณมากค่ะแม่นกจนจบนะคะ ประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย